สวัสดีครับผม อันนี้เป็นเส้นจากบ้านภูดินไปทุ่งนานี่ อ
สวนป่า
อกสวนป่านะครับผม เส้นบ้านภูดินออกไปทางสวนป่านะครับผม คือเส้นตรงนี้ก็จะเป็นคอนกรีตหมดแล้วนะครับผม นี่ครับ สวยมากครับ นี่เป็นคอนกรีตอย่างดีเลยครับผม โอ้ย <laughs> แต่ก็ลาดนี่ยังไม่นั่นนะครับผม เพราะว่าโครงการก็จะมีมาเรื่อยๆเนาะ ต่อจากนี้ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นทางดินแดงเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ งบประมาณของมันก็จะมีมาทุกปีทุกปีแล้วครับ นี่นะครับผม
YouTube ที่ไหนจะมีค่าใช้จ่าย ช่องเจาะลึกไทย ช่องของโอเคเป็นฟรีไม่มีค่าใช้
นี่ครับผม อันนี้เป็นถนน ที่ จะมีไปถึงช่วงนี้จะมีข้างหน้าเป็นฝายน้ำล้นนะครับผม อุ้ย มีหกล้อมาด้วยครับผม โอ้โห ทาง มาลำบาก เส้นนี้ ก็คอนกรีตเฉพาะช่วง ในบ้านนะครับผม ช่วงในหมู่บ้านมาแต่ ก็ยังสร้างไม่เสร็จเพราะว่ามันจะเป็นอะไรทีนึง ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่าน้ำอะไร น้ำเนียน น้ำมุดแบบ
อืม
นี่นะครับ ฝายอ่างเก็บน้ำนะครับผม
จะจริงจริงจะไปจริงจริง
ช่วงนี้ก็ จะหลังจากที่ให้ชม
จริงจริง
ทางนั่นบ้างก็จะมาให้ลุยดูดิ ถนนแถวชนบทหรือถนน ที่ยังรอโครงการหลวงอยู่นะครับผมโครงการ แต่น่าจะสร้างเสร็จแล้วแหละ โอ้อันนี้คือ ฝายน้ำนะครับผมฝายน้ำล้นนะครับผม ซึ่งยังมีน้ำอยู่นะครับ ผมก็ขับรถลุยน้ำมาเลยเนี่ย เส้น อันนี้ เส้นน้ำมุด ถึงสวนป่านะครับผม
สวนป่ารับรอง
แต่ไม่มีสังเกต นี่นะครับผมโอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม